HOKA One One Rincon สามนะครับจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับ จังหวะส้นเรากระแทก heel side ตัวนี้ครับ บริเวณรอยที่เขาบากไว้ตัวนี้มันจะช่วยซับแรงครับ แล้วก็ทำให้การวิ่งเนี่ยนุ่มนวล ใครที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่าเอ้ยอยากหารองเท้าไปวิ่งเพื่อออกกำลังกายนะครับ จนถึงระดับแบบแข่งขันสามารถใส่แข่งขันได้ด้วยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปเป็นรองเท้าซ้อมเนี่ยก็ได้นะครับ Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ ในช่วง Supersports Review นะครับ วันนี้บอกเลยว่ามาเจอกับรองเท้าจากแบรนด์ HOKA นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบามาก แล้วก็บอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมือใหม่หรือว่านักวิ่งมือเก่านั่นเองนะครับ ก็คือ HOKA Rincon สาม นะครับ เรามาดูส่วนแรกกันนะครับ ก็คือส่วนของ Upper นะครับ Upper ตัวนี้บอกเลยว่าเบามากนะครับ เป็นเทคโนโลยีชื่อว่า Ventmate นะครับ ก็คือเป็นผ้าตะข่ายที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ จะเห็นได้เลยว่าบริเวณ toe box นะครับ จะมีการออกแบบการระบายอากาศแบบใหม่นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ระบายอากาศนะครับ แล้วก็บริเวณเท้าด้านในตัวนี้จะเสริมความมั่นคงแข็งแรงนะครับ บอกเลยว่าเวลาวิ่งเนี่ยลมสามารถจะเข้าได้ แล้วก็ทำให้การระบายอากาศดีไม่เหม็น แล้วก็ระบายเหงื่อได้ดีด้วยนะครับ มาดูที่บริเวณลิ้นนะครับ เป็นลิ้นแบบสองชั้น ลิ้นแบบนี้จะช่วยก็คือ หนึ่ง ใครที่มีรูปทรงหลังเท้าสูงนะครับ ก็สามารถปรับได้ หรือว่าใครหลังเท้าต่ำเนี่ยก็สามารถมัดให้แน่นเพื่อความกระชับนะครับ แล้วก็บริเวณตัวลิ้นนะครับ จะตัดให้เข้าไปกับข้อเท้านะครับ รองเท้าบางคู่ครับ ลิ้นตัวนี้มันจะเป็นตรงใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวนี้จะตัดให้เว้าตามข้อเท้าเพื่อลดการระคายเคืองของผู้สวมใส่เวลาวิ่ง บริเวณ collar นะครับก็บุนวมนุ่มกระชับกับรอบข้อเท้าได้ดีเลยนะ ส่วนต่อมานั่นเองก็คือบริเวณ midsole ซึ่ง midsole ตัวนี้จะใช้เป็นเทคโนโลยี Compression Mold อี วี เอ นะครับ เป็นยาง อี วี เอ ที่ใช้แรงกดเนี่ยเข้ามาทำนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นโฟมที่ค่อนข้างหนานะครับ มีความนุ่มนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ซึ่งโฟมตัวนี้เนี่ยช่วยรองรับแรงกระแทก แล้วก็คืนแรงกระแทกได้ดีนะครับ เหมาะกับนักวิ่งทุกระยะเลย ไม่ว่าจะเป็นใครที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่าเอ้ยอยากหารองเท้าไปวิ่งเพื่อออกกำลังกายนะครับ จนถึงระดับแบบแข่งขันสามารถใส่แข่งขันได้ด้วยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปเป็นรองเท้าซ้อมเนี่ยก็ได้นะครับ รูปทรง midsole เนี่ยจะเรียกว่า Early Late Meta Rocker นะครับ เพิ่มความ smooth ให้กับนักวิ่งนะครับ ก็คือเวลาเราลงส้นแล้วก็มาบริเวณกลางเท้าและปลายเท้าเนี่ยอย่างเงี้ยครับ คือมันจะ smooth นุ่มนวลไปทุกย่างก้าวนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูรูปทรงลายบริเวณ midsole นะครับ จะเห็นได้ว่าการออกแบบเนี่ยอิงถึงความรวดเร็ว มันไม่ใช่แค่การออกแบบลวดลายอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าแฝงไปด้วยคุณประโยชน์นะครับ อ่ะ บริเวณส้นจะเห็นได้ว่ามีรอยพับตัวนี้จะช่วยเวลาเราใช้ส้นลงนะครับ การ support หรือว่าการรองรับตัวนี้มันจะช่วยเนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามันจะพับกัน แล้วก็บริเวณหน้าเท้าตัวนี้นะครับ จังหวะส้นเรากระแทก heel side ตัวนี้ครับ บริเวณรอยที่เขาบากไว้ตัวนี้มันจะช่วยซับแรงครับ แล้วก็ทำให้การวิ่งเนี่ยนุ่มนวล คราวนี้ส่วนสุดท้ายครับก็คือ outsole ซึ่ง outsole ตัวนี้จะใช้ยางนะครับที่มีความทนทานแล้วก็ยึดเกาะได้ดี การวางส่วนของบริเวณ outsole นะครับจะเห็นได้ว่าวางบริเวณ heel strike นะครับก็คือส่วนที่สัมผัสพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งลงส้นก็จะใช้ส่วนนี้ลงพื้นนะครับหรือใครที่วิ่งลงปลายเท้านะครับแบบว่าวิ่งเร็วเขาก็จะวาง pattern ของ outsole เนี่ยให้โดนบริเวณปลายเท้า ส่วนบริเวณที่ไม่ค่อยสัมผัสพื้นนะครับเขาก็จะตัดออกเพื่อลดน้ำหนัก ส่วนรองเท้าคู่นี้นะครับ drop อยู่ที่ ห้ามิลลิเมตรนะครับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมในไซส์ของคุณผู้หญิงนะครับแล้วก็น้ำหนักของคุณผู้ชายเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้ากรัมในไซส์ของคุณผู้ชายนะครับสรุปเลยนะครับรองเท้า Rincon สาม คู่นี้เหมาะกับนักวิ่งหน้าใหม่จนถึงนักวิ่งมือเก่านะครับที่กำลังมองหารองเท้าที่เบาแล้วก็นุ่ม support ได้ดีแล้วก็วิ่งมันด้วย ด้วยสีนะครับตัวนี้เนี่ยอาร์ตก็มองว่าเป็นสีที่สามารถใส่เป็น daily use ได้นะครับใส่วิ่งได้ก็คือแบบตอนกลางวันทำงานนะครับพอตอนเย็นก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่รองเท้าคู่เดิมออกกำลังกายได้เลยสำหรับราคานะครับ HOKA One One Rincon สามนะครับจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพที่นักวิ่งจะได้ไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วขออนุญาตฝากช่อง YouTube Supersports นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports สำหรับวันนี้อาร์ตขอบคุณครับ